มิตซูบิชิ เมกะ แค็บ สองจุดสี่ Street รุ่นพิเศษเฉพาะประเทศไทย วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับกระบะดีไซน์เท่รุ่นล่าสุดจาก Mitsubishi ที่มาในคอนเซปต์เสริมลุคหล่อแต่งต่อได้ทุกสไตล์ พร้อมอัปเกรดงานดีไซน์และระบบความปลอดภัยให้ครบ เพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานในชีวิตจริงมากยิ่งขึ้น กับ Mitsubishi เมกะ แค็บ สองจุดสี่ Street รุ่นพิเศษเฉพาะประเทศไทย ดีไซน์ภายนอกใหม่ เท่กว่าเดิมแบบไม่ซ้ำใคร มิตซูบิชิยกระดับภาพลักษณ์ให้ดูสปอร์ตและโดดเด่นยิ่งกว่าเดิม ด้วยชุดตกแต่งใหม่รอบคัน กระจังหน้าใหม่ดีไซน์สปอร์ตเพิ่มความลุคดุดันสะกดตา ล้ออัลลอยใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วที่เข้ากับตัวรถแบบลงตัว เส้นลายภายนอกยังคงความบึกบึนในสไตล์กระบะใช้งานจริง แต่เสริมลุคปราดเปรียวขึ้น เหมาะทั้งสำหรับใช้งานและแต่งต่อแบบ street look ภายในห้องโดยสารกว้างขวางและออกแบบด้วยแนวคิด Customer Centric เมื่อก้าวเข้ามาภายในจะพบการจัดวางพื้นที่ที่ใส่ใจทุกมิติของการใช้งาน ตามแนวคิด Mitsubishi Touch ที่เน้นรายละเอียดในทุกสัมผัส